โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ผมก็จะทำขึ้นเพื่อให้ดูเกี่ยวกับไอเทมครับ ไอเทมหายากในเกม Witcher นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง คือ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ ที่ได้เข้ามาอยู่ใน Witcher 3 นะครับ Thailand แล้วก็เห็นคนไทยก็เล่นเยอะพอสมควรเลย ก็ นะครับ ก็ดีใจจนอยากจะทำคลิปนะครับ ว่าอุปกรณ์หายากในเกมนะครับ ที่ผมมีนะครับ แล้วคิดว่ามัน หายากอะครับ ก็อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูว่าอันไหนบ้างที่เพื่อนๆยังไม่มี ส่วนตัวผมนะครับ อันนี้ผมคัดแล้วว่า อันนี้ว่าหายากก็ล่ะ คือไม่มีในใบคราฟหรือว่าสร้างเองได้ง่ายๆครับ ต้องอาจจะเก็บตาม quest เสริมหรือ quest หลัก โอเคงั้นมาดูดีกว่าครับว่าไอเทมที่หายากของผมนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ ไออันแรกเลยครับ นี่ครับ poker ครับ poker เป็น steel sword นะครับ ที่มี buff ที่ติดให้มาคือ โจมตีมนุษย์และอมนุษย์ 50% นะครับ เพิ่มขึ้นเมื่อตอนสู้กัน แล้วก็อันนี้ส่วนตัวผมไป buff มาให้มัน สมจริงอ่ะ คือมันเป็นหอกไง หอกมันก็ควรที่จะ ตีได้ไกล คือกวาดได้กว้างขึ้น ก็เอฟเฟกต์นะครับ อย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้นะครับ เป็นไฟครับ เป็นไฟปลายหอก ทำให้คือ มีความสละสลวย แล้วก็มีลวดลายของตัว ด้ามจับนะครับ ส่วน อันนี้ได้มาได้ยังไง ได้มาจาก quest ที่ชื่อว่า Canal Side ครับ Canal Side ที่อยู่ในเมือง novigrad คือ quest นี้เริ่มต้นโดยที่ว่า ใช่คนรักของเดลลันครับ ที่ชื่อว่าพิซิเลียหรือเพซิก้านี่แหละครับ โอเคถ้าผิดไปผมขออภัยนะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายครับ ตอนนั้นก็ มีคนถูกทำร้ายในเมืองเยอะ แล้วก็ถูกฆ่าด้วย แล้วก็ ไปสืบสวนเรื่องนี้ครับ แล้วก็ทำให้เราได้ poker มา อันนี้ครับ โอเค อันนี้เป็นรายละเอียดของการได้มาครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเกี่ยวกับ เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่Devil's Pit นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นสถานที่ทดสอบ poker อันนี้ดูครับ อันนี้เรา มาดูเอฟเฟกต์กัน แล้วก็ คืออันเนี้ยครับ เดี๋ยวบอกไว้คือผมคิดว่าเป็นอาวุธอันเดียวละที่ เป็นหอกครับ ก็ลองหามาใช้ดูครับ สวยดีครับ เท่ดีด้วย แล้วก็ เดี๋ยวผมโชว์นะครับ อันนี้ World ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเลนส์ครับ นี่ครับ ลองหามาใช้ดูครับ ส่วนอันที่2ของผมนะครับ ก็คือดาบ hjalmar นะครับ hjalmar เนี่ยก็ นะครับ ได้จากเกาะสกาเลเกตนะครับ ตอนที่ทำ quest ช่วยตาม Ciri นั่นแหละ แล้วมันจะมี quest หนึ่งนะครับที่ ให้เชียร์ว่าจะเลือกใครแล้วอย่าง hjalmar กับ Ciri ใช่หรือเปล่าผู้หญิงนะครับสองคนว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดแคว้นต่อไปผมเลือกเชียร์ hjalmar ครับแล้วผมก็ได้ดาบของ hjalmar มาครับที่สิ่งที่พิเศษก็คือคริที่สูงมากครับ184ซึ่ง ผมไม่เคยเห็นดาบตัวอื่นที่ critical มากกว่า100อย่างเงี้ยครับ มากมากเป็นพิเศษขนาดนี้นะครับส่วน buff ครับตามที่เห็นเลย เพิ่มขึ้น 50% ในขณะที่สู้กับมนุษย์และอมนุษย์แล้วก็ โบนัส 3% จาก มนุษย์และอมนุษย์เมื่อฆ่าเสร็จนะครับก็ความพิเศษตรงนี้ก็ คือมันคริแรงครับผมว่าผมจัดให้เป็นดาบที่หายากพอสมควรครับแต่โดยที่จริงแล้วก็ ดู stat แล้วมันก็ธรรมดาครับแต่ในช่วงที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็เก็บไว้ใช้อยู่นานเลยมันคริแรงมากคือ ผมเล่น แคสคูมาก่อนครับแล้วก็ใส่ของแคสคูพอเวลาใช้ในเรื่องของ melee attack เนี่ยมันทำให้มีความที่ attack สูงมากนั่นเอง โอเคแล้วอันนี้ผมก็คงไม่ให้ดูเอฟเฟกต์ครับมันจะไม่ได้แตกต่างอะไรกับดาบธรรมดาโอเคครับอันที่3ของผมครับคือ the caretaker ครับ caretaker Spade นะครับเป็นอาวุธอันหนึ่งที่หน้าตาแปลกประหลาดมากเลยแล้วก็เป็นเหมือนพลั่วติดสนิมครับแต่ buff นะครับเรามาดู buff กันก็คือ 10% จากการโจมตีครับจะ จาก damage ที่โจมตีคู่ต่อสู้ไปครับจะเพิ่มเลือดให้ตัวเราเอง คือมันก็เป็นหน้าตาแปลกประหลาดมากครับเวลาฮิวมันก็จะเป็น สีเขียวๆตรงปลายของพลั่วนั่นเอง อันนี้มันก็ส่วนผมตัวผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า ผมว่ามันไม่สวยแต่ว่าด้วยหน้าตามันแปลกประหลาดนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนได้ส่วน quest ที่ได้ก็มาจาก Iris นะครับ Iris ที่เป็นภรรยาของ โอเกียรซึ่งเป็นคนรับใช้ของ Iris นั่นเอง Iris เขาเสกมาครับให้เป็นคนรับใช้ ส่วนเป็นอะไรมาก่อนผมก็จะไม่ขอ spoil แล้วกันโอเคต่อมาอันที่4ครับ Iris ครับเป็น steel sword นะครับอันนี้ ได้จาก quest ที่ เราปกป้องโอเกียรจากโอดิมนะครับจากการถูกฆ่านะครับความพิเศษก็คือเมื่อเราโจมตีไปจะเกิด ดาบเป็นสีแดงแล้วเมื่อนั้นเราสามารถใช้ Strong Attack เพื่อโจมตีคู่ต่อสู้นะครับโดยที่ คิดค่าเลือดของเราออกไปแล้วก็ส่วนสีแดงที่เป็นเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของดาบแล้วก็จะเป็น เอฟเฟกต์ ให้กับตัวเราเองด้วยคือเราสามารถโจมตีทะลุการ์ดของคู่ต่อสู้ได้เองนะครับต่อมาที่5ครับ aerondight ครับเป็น silver sword นะครับที่อันเดียวที่ผมถือว่าเป็น Rare นะครับ เป็นแบบดาบที่ strong ที่สุดแล้วครับ อันนี้ก็ buff ก็ จะมาจากการชาร์จครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวโมเดลนะครับ มาจากการชาร์จ ซึ่ง นี่ครับ เราจะเห็นได้จาก ตัวที่คล้ายๆรูปของ world ครับ คือการฟันหมุนนั่นเอง มันจะชาร์จ ตามที่เราฆ่าศัตรูครับ เป็นจำนวน ถ้าผมจำไม่ผิดตัวถ้าฆ่าตัวหนึ่งก็จะชาร์จ2นะครับ ส่วน stat เนี่ยก็คือ stat เริ่มต้นของการชาร์จก็จะอยู่ที่ สเกลของมันจะอยู่เบื้องเริ่มต้นที่ 14 จนถึง ให้ damage ของสูงสุดให้ตัวเราอยู่ที่ 60 ครับ ส่วน buff ของดาบที่ เป็น base นะครับ ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีเรา 10% ครับ จากที่ ถือดาบนะครับ ทั้ง 5 ดาบเขาก็เป็นดาบที่ผมคิดว่า rare มากๆแล้วทั้งเป็นหน้าตาแปลกประหลาดแล้วก็ตัวที่ผมคิดว่า มันหายากอะถ้าไม่เก็บ side quest หรือว่าไม่เก็บของเนี่ย มันก็จะไม่เจอแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็หวังให้เป็น สิ่งที่ entertain นะครับว่าเผื่ออยากเอาไปเก็บหรือว่าอยากได้หรือสงสัยถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับพวกอาวุธอย่างอื่นก็ได้ครับ หรือว่า อยากจะให้ผมทำ part ต่อไปนะว่า ชุดอะไรเงี้ยว่าอันไหนดีอะไรดีก็แจ้งเข้ามาได้ครับ เข้าไปดูก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ด้วยครับ ถ้าอยากติดตามผลงานด้วยกันครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมในWitcher 3 Community ครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ ประสบการณ์จากการเล่นเกมนี้ที่ดีด้วยเหมือนกันครับ ก็ part นี้ก็จบแค่นี้นะครับ